โอ้ย 27 นาทีแล้ว อ้าว นั่งบัด เว้าเรื่องความทุกข์ความยาก เว้าเรื่องความเป็นไปของชีวิตของการใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี่ล่ะ เพิ่นจั่งว่า อันการเกิดขึ้นมามันเป็นทุกข์ คันเกิดขึ้นมาแล้วเป็นทุกข์โลด ผู้ใดบ่เกิดผู้นั้นบ่ทุกข์ เฮาบัดย้านจะบ่ได้เกิด พากันซิงพากันแย่งกันอยู่นี่ล่ะ การเกิดเป็นทุกข์ การแก่เป็นทุกข์ การเจ็บเป็นทุกข์ การตายเป็นทุกข์ เป็นวัฏจักรของโลก วัฏจักรของสัตว์โลกนี่ล่ะ บ่ได้วนไปไส เป็นวนย่างวงขอบกระด้งอยู่นี่ล่ะ บ่ได้ไปทางอื่นทางไกล ย่างวนขอบกระด้ง วนขอบไปไส ขอบกระด้งมันพาไปไส ว่าแม่นเจ้าของเริ่มต้นใหม่ มันหั้นบ่แม่น มันหั้นเป็นอันเริ่มต้นเก่าอยู่นี่แหละ ตายเกิดขึ้นมาแล้วก็ตาย เกิดขึ้นมาแล้วก็แก่ เกิดขึ้นมาแล้วก็เจ็บป่วย ได้ป่วย เจ็บ เกิดขึ้นมาแล้วก็ตาย ตายแล้วบัดว่าแม่นแต่เจ้าของเป็นผู้ใหม่ เกิดขึ้นมาบัดว่าแม่นเจ้าของเป็นผู้ใหม่ มันก็เป็นผู้เก่านี่แหละ ว่าดวงจิตอันเก่า แต่ว่าร่างกายอันใหม่ อัตภาพอันใหม่ แต่ว่าใจนี่เป็นใจดวงเดียวกัน ใจดวงเก่า จิตดวงเก่า เห็นบ่ คนระลึกชาติได้ คนระลึกชาติจำนั่นจำนี่ได้ นั่นก็พิสูจน์แบบง่ายๆ ส่ำตาเฮาเห็นนี่ ส่ำเคยเป็นเกิดเป็นนั่น เคยเกิดเป็นนี่ อันนั้นล่ะ เกิดขึ้นมาแล้วระลึกชาติได้ จำชาติได้ จำชาติเกิดได้ ก็แสดงว่าเปลี่ยนแค่ร่างกาย ร่างกายเปลี่ยนไปคือบ้านเฮา โตเฮาไปอาศัยอยู่บ้านเฮือนเพนี่ล่ะ บ้านพักอาศัย บ้านเรือนเฮานี่ล่ะ มันมีการใช้งานไปโดน มันก็ชำรุดทรุดโทรม ก็คือร่างกายเฮานี่ล่ะ ก็เปลี่ยนหลังใหม่ขึ้นไปติ ใจก็คือกันนี่ ใจก็เปลี่ยนเรือนหลังใหม่ เปลี่ยนบ้านหลังใหม่ ก็เปลี่ยนร่างกายใหม่นี่ เปลี่ยนอัตภาพใหม่ แต่ว่าหังบ่ได้เลือกคือจั่งบ้านเฮือน บ้านเฮือนนี่เลือกเอาว่าสิออกแบบให้สวยงามจั่งใด ให้เป็นนั่นเป็นนี่จั่งใด คนส่วนมากนี่บ่ได้เลือกบ้านเลือกที่อยู่เจ้าของ มีตั้งแต่กรรมเป็นตัวเลือกให้ กรรมเป็นตัวกำหนด กรรมเฮ็ดมาจั่งใดมันก็ไปจั่งซั้นน่ะ นั่น คันเว้าถอยกลับเข้ามากรรมก็คือการกระทำของเฮานี่ล่ะ เฮาอยากเลือกแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้น ที่เฮาอยากมีบ้านสวยบ้านงาม เฮาก็เฮ็ดเอา ปรุงแต่งเอา สร้างสรรค์เอา อันนี้คันวนตายวนเกิดอยู่นี่ก็สิได้เลือกเอาจั่งซั้นล่ะ คันบ่วนตายวนเกิดก็คือการออกจากวัฏจักร ออกจากวังวนออกไป ออกไป หลุดพ้นออกไป อันพระเส้นทางของพระพุทธเจ้าพาพระอริยสาวก พระอรหันตสาวก เพิ่นครูบาอาจารย์ออกไป ออกนอกเส้นทางไป อันนี้ก็เอิ้นว่าผู้อยู่เหนือโลก คันอยู่ในโลกอยู่นี่ก็อยู่ในวัฏจักรอันนี้ล่ะ โลกอันเดียวกันนี่ โลกอันเป็นทุกข์ โลกอันเป็นวังวนอยู่นี่ล่ะ อยู่นำกันนี่ มันก็เฮ็ดให้ ขอนกันอยู่นี่ล่ะ จกตากัน ทุกข์อวนกันอยู่นี่ บ่มีบ่อนออกบ่อนเจ้า บ่มีบ่อนหายใจบ่อนเซา สิว่ามันบ่มีหายใจ บ่มีแนวว่างแนวเว้นก็ได้ เซาทุกข์เนี่ยตั้งแต่ยามนอนหลับ บ่แม่นเซาทุกข์คือมันบ่ระลึกรู้ แต่มันก็ไปทุกข์ทางกาย ทุกข์ทางฝันไปนำ ฝันไปว่าจั่งซั้นจั่งซี้ ทุกข์เกิด ทุกข์เกิด ยากขึ้นไปอยู่ในใจเจ้าของนี่ก็ฝันไปหม่องนั้นหม่องนี้ก็เอิ้นว่าเป็นทุกข์ไปทางนั้นทางนี้คือกัน ทุกข์ไปอีกแนวหนึ่ง นี่ก็เป็นเรื่องของการเกิด การอยู่ การแก่ การเจ็บ การตาย คันแม่นบ่เกิดก็บ่แก่ คันบ่เกิดก็บ่เจ็บ คันบ่เกิดก็บ่ตาย จั่งว่าเพิ่นว่า อันอิหยังอีก อโรคยาปรมาลาภา การบ่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ ก็คือบ่มีโรคก็คือบ่มีทุกข์นั่นล่ะ มันก็แก่นี่คือสิห้ามบ่ได้แล้วล่ะ มันแก่เข้าทุกมื้อทุกมื้อ ลมหายใจเข้าออกเทื่อหนึ่งก็แก่ไปเทื่อหนึ่ง ลมหายใจเข้าเทื่อหนึ่งก็แก่ อายุก็ขัยก็เปลี่ยนไปเลื่อนไปเลื่อนไป ความแก่นี่ดึงไว้บ่ได้ บ่มียาหยัง ยาอายุวัฒนะ ยาหยังก็บ่อยู่ มีแต่สิตายถิ่มซื่อๆ ทรัพย์สมบัติหามาได้น้อยได้หลาย หรือสิบ่มีจักบาทจักสตางค์ก็ตายไปนำกัน ผู้มีรวยล้นฟ้ากองส่ำภูเขาเหล่ากานี่ก็ตายไปส่ำกัน เกิดขึ้นมาแล้วก็ตายไปส่ำกัน บ่ได้ว่าผู้ใดสิตายบ่ตาย แต่ว่าช่วงก่อนสิตายนี่มันทุกข์ยากลำบากกว่ากัน มันสิเป็นอิหยัง อันนี้ก็เป็นทักษะ เป็นทักษะการใช้ชีวิตของแต่ละคน เป็นผู้ใดฮู้จักทางพ้นทุกข์ ผู้ใดฮู้จักทางปลดปล่อยออกไป บ่แบกเอาทุกข์ไว้ บ่รับเอาทุกข์เข้ามา ผู้นั้นมีสาระกว่ากัน มีสาระของชีวิตขึ้นมา แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บนี่ก็ป้องกันไว้ มันสิรักษาได้ก็จริง แต่ว่าคันมันป้องกันได้มันก็ดี โรคภัยไข้เจ็บแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เห็นบ่โรคมันเข้ามา โรคมันรุมเร้า โรคระบาดเข้ามา มันมักเป็นจั่งใด มันมาคุกคาม เกิดความหวาดหวั่นพรั่นพรึงไปทั่ว ทุกทั่วหน้ากัน บ่ว่าอยู่ไสต่ออยู่ไส อยู่กับอันอุบลเฮาก็ 12 คนติ เรียนมาตั้งแต่ไปเรียน ผู้ล่าสุดนี่ไปเรียนอยู่อังกฤษกลับมา เรียนต่อด็อกเตอร์อยู่ลอนดอน กลับมา ติดอยู่ลอนดอน มันมีแต่ถ่าตายเด้ เป็นพลเมืองชั้นสอง เขาเจ้าได้เป็นคนต่างประเทศไปอยู่หั่น เขาเจ้าบ่ได้สนใจเฮาว่าพอสิปานใดนี่เนี่ย บ้านเฮานี่เนี่ยมันดีคักเลย มีแต่ผู้ดูแล มีตั้งแต่ผู้เอาใจใส่ รัฐบาลดูแล ตั้งแต่ในหลวงเฮาติ รัชกาลที่ 10 เพิ่นบริจาคเครื่องมือแพทย์แนวนั้นแนวนี้ เพิ่นเอาใจใส่ดูแลวางแผนระยะยาวให้บ้านเมืองเฮาอยู่จั่งใดมันจั่งสิต่อสู้โรคภัยไข้เจ็บได้ การแพร่ระบาดเฮ็ดจั่งใดจั่งสิระงับได้ แม้ตั้งแต่อัน รัฐบาลก็ยังได้เฮ็ดลงไป ประกาศภาวะฉุกเฉินขึ้นไป เบิ่งตัวอย่างเยอรมันติ ติดขึ้นมาเป็นอันดับที่เท่าใดของโลก ติดขึ้นมาเป็นอันดับ 5 ของโลก ติดเชื้อขึ้นมา อเมริกาอยู่บ่ พวกบ่เชื่อ พวกอันนับ ดูถูกว่าผู้ใดใส่หน้ากาก ใส่นั่นใส่นี่ มันสิเป็นคนป่วย เป็นคนน่ารังเกียจจั่งซี้ ฝรั่งเขาถือแบบนั้น เขาเจ้าบ่อยากเว้านำ เดี๋ยวนี้แซงจีนขึ้นไปแล้ว ที่ขึ้นเป็นอันดับ 1 ของโลกแล้ว ที่ติดเชื้อ แพร่เชื้อ เผยแพร่เชื้ออยู่นี่ ตายหลายที่สุดก็แม่นอิตาลี ตายน้อยที่สุดก็แม่นเยอรมัน ทั้งๆ ที่ติดอันดับโลก ติดอันดับที่ 5 ของโลก เป็นหยังเยอรมันยังตายน้อยที่สุด เพราะว่าเขาเจ้ามีความพร้อม เขาเจ้ามีความคัดกรองคนก็ได้ดี เฮ็ดคัดกรองบ่แม่นว่ามั่ว คือเฮามีระเบียบมีวินัยพอสมควรในการให้ความร่วมมือกับรัฐบาล ตายแค่ 60 กว่าคนบ่ แต่กี้บางนั้นมัน 30 คนบ่ บางเบิ่งมื้อเช้านี่ว่ามัน 60 คนบ่ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแค่ 0.3 เปอร์เซ็นต์ บ่ถึง 1 เปอร์เซ็นต์น่ะ ไทยนี่ตายเป็น 12 เปอร์เซ็นต์แล้วบ่ หรือเท่าใดบุญ ของคนป่วย อันนี้ก็เบิ่งจากความพร้อมของประเทศชาติบ้านเมืองเขา ก็คือเขามีเตียง มี ICU มีพร้อม มี 2-3 หมื่นเตียงเพื่อสิรองรับคนป่วยได้ บ้านเฮานี่มันสิมีส่ำนั้นบ่ คนป่วยคนไข้เข้ามาก็ถ่าตายเลยจั่งซั้นบ่ นี่ล่ะ จั่งว่าได้มีโครงการ มีกิจกรรมเฮ็ด ขอรับบริจาค หรือว่าบ่ได้ขอดอก เขาเจ้าหั้นอยากร่วมบริจาคนำ ก็เลยได้กลายเป็นขอรับบริจาค เฮ็ดเครื่องมือแพทย์ให้ ก็คือเครื่องช่วยหายใจ ต่อลมหายใจให้ผู้ป่วย ให้คนป่วย ให้คนไข้ หรือว่าคนที่มารับการรักษา ยิ่งอุบลเฮาก็มีการเปิดโรงพยาบาลสนามขึ้นมา เพื่อสิแยกผู้ป่วยโควิดออกจากผู้ป่วยปกติ เดี๋ยวนี้ก็ไปอยู่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์บ่ หรือว่ามีอยู่ในอันโรงพยาบาล 50 พรรษามหาวชิราลงกรณ์ก็มีอีกผู้หนึ่งแล้ว ซึ่งก็จำเป็นต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ก็ได้ซื้อเพิ่นไป เพิ่นนี่ว่าสิซื้อตัวหนึ่ง มันก็ซื้อสองตัว เขาเจ้าก็มาขอแบ่งไปตัวหนึ่ง แต่ว่าเงินก็บ่ทันได้พอ ตอนนี้เฮาก็ได้ 350,000 ค่าเครื่องหายใจตัวหนึ่งมันก็ 450,000 จั่งสิใช้ได้ คันตัวดีแน่ก็ประมาณ 7-8 แสนขึ้นไป อันนี้ก็เอาไปเตรียมไว้ให้โรงพยาบาลสนามเพิ่น คันมันพอได้สองตัวสามตัวก็สิไปเฮ็ดอีก อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของการแสดงน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ ซ่อยเหลือกันซึ่งกันและกัน คันสิว่าอยากได้บุญกุศล เฮาก็สิแม่นอยู่ดอก อยากให้มีอายุยืนยาว อยากมีลมหายใจดี อยากมีสุขภาพดี บ่ให้เป็นผู้มีโรคมีภัย เกิดมาสุขภาพแข็งแรง ที่จริงพุทธศาสนาเพิ่นก็ว่า ผู้บ่ฆ่าสัตว์นั่นนี่ล่ะอายุยืน อายุยืน บ่ค่อยมีโรคบ่มีภัย คันเฮาบ่มีโรคบ่มีภัย เฮาก็ไปแบ่งเบา ไปแบ่งปัน ไปซ่อยเหลือผู้อื่นได้ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ควรสิเฮ็ดขึ้นไป อันนี้แบ่งปันจิตใจน้ำใจออกไปสู่ภัยไวรัสซ่อยกัน บ้านเฮามันอยู่ส่ำนี้ พอเฮ็ดอิหยังได้ก็เฮ็ดขึ้นไป ซ่อยกันขึ้นไป อย่างเฮ็ดหยังบ่ได้ก็ให้อยู่บ้านซื่อๆ หยุดแพร่เชื้อบ่ติด โควิดบ่แพร่ แค่อยู่กับบ้านเท่านั้นล่ะ บ่ไปออกไปนั่นไปนี่ก็เป็นการร่วมมือร่วมใจลดภาระของประเทศชาติของคุณหมอทั้งหลาย หมอโรงพยาบาลทางใต้ก็จนได้ปิดโรงพยาบาล ได้ปิดจังหวัด หมอติดไป 18 19 คน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าตกใจ เฮาอย่าพากันประมาท อย่าพากันพลาดพลั้ง รักษาโรคทางกาย แล้วก็รักษาโรคทางใจนำ ใจที่มันเป็นทุกข์ก็รักษาไปนำ รักษาโดยพุทโธ พุทโธนี่ล่ะ รักษาโดยการภาวนา เบิ่งเจ้าของหลายๆ เบิ่งจิตเบิ่งใจ เบิ่งอารมณ์เจ้าของแนวไหนมันสิขุ่นมัวก็พยายามปัดออก ปัดป้องออก เอาสติแล้วก็จดจ่อเบิ่ง เบิ่งอีหยังมันสิเข้ามากระทบ แล้วมันสิเกิดเรื่องอีหยังขึ้นมา เรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามา เข้าในใจแล้วมันสิเกิดทุกข์เกิดยากก็ปัดมันออก อย่าสุด เอาไว้สักก่อน เอาไว้สักก่อนนั่นล่ะ ปล่อยวาง เพิ่นว่า ปล่อยวางอารมณ์ ปลดปล่อยอารมณ์นี่ ปล่อยอารมณ์มันก็สิซ่อยลดโรคทางใจนี่ล่ะ อโรคยาปรมาลาภา คันบ่มีโรคทางใจ บ่มีโรคทุกข์โรคโศกแล้ว มันก็เป็นปรมาลาภา เป็นลาภอันประเสริฐ ลาภอันประเสริฐก็เกิดขึ้นแบบนี้ล่ะ เฮาก็พากันประพฤติปฏิบัติเอา การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญก็จงมีแก่พี่แก่น้องลูกหลานทั้งหลายทุกถ้วนหน้ากันเทอญ เอาละพรบาดเนี่ย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุโท พะละโท ธีโร วัณณะโท ปะฏิภาณะโท สุขัสสะ ทา จะ เมธาวี สุขัง โส อะธิคัจฉะติ อายุง ทัตวา พะลัง วัณณัง สุขัญจะ ปะฏิภาณะโท ทีฆายุ ยะสะวา โหติ ยะถา ยะถูปะปัชชะติ ติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง
รักขันตุ สัพ
พะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต